ภูมิศาสตร์ ศาสตร์แห่งการเรียนรู้และทำความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณลักษณะเฉพาะของปรากฏการณ์และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิวโลก โดยจะมุ่งเน้นศึกษาองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติเป็นสำคัญ ภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ถือกำเนิดขึ้นเมื่อมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ยังเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม และเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ได้ยกฐานะเป็น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาควิชาภูมิศาสตร์ ได้เปลี่ยนสังกัดจากคณะสังคมศาสตร์ มาสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และมีภารกิจหลักคือ การจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตบัณฑิต การวิจัย การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น และการบริการวิชาการแก่ชุมชน
สำหรับภาควิชาภูมิศาสตร์เราได้เปิดหลักสูตรภูมิศาสตร์พัฒนาเพื่อการจัดการทรัพยากรซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง3คณะ คือคณะ สถาปัตยกรรมนะคะแล้วก็คณะ วิทยาการสารสนเทศแล้วก็ภาควิชาภูมิศาสตร์อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ซึ่งในตัวหลักสูตรนั้นนะคะจะเป็นการผสมผสานรายวิชาที่เกี่ยวข้องดังนี้เช่นวิชาทางด้านภูมิศาสตร์พื้นฐานเช่นภูมิศาสตร์ทางด้านขนส่ง ภูมิศาสตร์ทางด้านการเกษตร แล้วก็ภูมิศาสตร์ประเทศไทยส่วนคณะสถาปัตยกรรมเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการวางผังเมืองเรียนเกี่ยวกับการใช้ ดูการใช้ที่ดิน การจัดการที่ดินนะคะส่วนคณะวิทยาการสารสนเทศเราก็จะเรียนโปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เรียน ภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมรวมถึง GPS ที่หลายคนเคยได้ยิน ส่วนคณะที่ 4 ที่เป็นความร่วมมือของเรานะคะก็คืออยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นั้นจะสอนวิชาทางด้านการสำรวจพื้นราบ แล้วก็การ ทางด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เรายังมีเครือข่ายของที่ต่างประเทศก็คือ U of Vienna นะคะซึ่งจะมีอาจารย์ชาวต่างชาติเข้ามาสอนแลกเปลี่ยนความรู้ ระหว่าง ในประเทศไทยและในทวีปยุโรปนะคะว่าทางภูมิศาสตร์นั้นมีการ สอนหรือมีการพัฒนาแนวทางประกอบอาชีพหรือศึกษาต่ออย่างไรในอนาคต สำหรับกิจกรรมของ ภาควิชาที่เรารับผิดชอบอยู่นะก็มีหลายวิชา และสาขาภูมิศาสตร์นั้นจะต้องเป็นสาขาที่จะต้องออกภาคสนามบ่อยๆก็จะเห็นได้จากกิจกรรมทางด้าน การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะที่เราพาไปจังหวัดเลยอุบลหรือว่าไปจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็กิจกรรมทางพื้นที่ทางภูมิศาสตร์กายภาพก็เราพาไปที่ภูคุ้มข้าวนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังจะไปชมลักษณะภูมิประเทศทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งถึงภาคอีสานด้วยนะคะนอกจากกิจกรรมที่ทำภาคสนามแล้วเราก็ยังใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะคะที่หลายคนอาจจะ เคยได้ยินจากสื่อทีวีเกี่ยวกับพวกดาวเทียมต่างๆนะคะสิ่งพวกนี้ ก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้ทางด้านภูมิศาสตร์แนวใหม่นะคะก็สามารถเข้าไปที่เว็บของคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ภาควิชาภูมิศาสตร์ได้
ปัจจุบัน ภาควิชาภูมิศาสตร์ ได้เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต ภูมิศาสตร์พัฒนาเพื่อการจัดการทรัพยากร ในหลักสูตรปริญญาตรี 4 ปี ซึ่งศึกษาเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของแต่ละภูมิภาค และนำไปแก้ไขจัดการกับทรัพยากร โดยจะมุ่งเน้นศึกษาวิชาเฉพาะด้าน ได้แก่ วิชาภูมิศาสตร์กายภาพ ภูมิศาสตร์ประชากร ภูมินิเวศ ภูมิสังคมและวัฒนธรรม ระบบฐานข้อมูลและการออกแบบฐานข้อมูลภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์เมืองชนบทและการตั้งถิ่นฐาน ภูมิศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ระเบียบวิธีวิจัยทางภูมิศาสตร์ การพัฒนาและการวางแผนการใช้ที่ดิน การจัดการทรัพยากรธรรมชาติเชิงบูรณาการ เป็นต้น งานด้านภูมิศาสตร์การจัดการทรัพยากร เป็นงานที่ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนและพอเพียง โดยเน้นหลักในการจัดการ เช่น การจัดการทรัพยากรเชิงบูรณาการ การจัดการทรัพยากรท่องเที่ยวและนันทนาการ การจัดการระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ การวางแผนการจัดการ การจัดการภัยธรรมชาติ การวางแผนการใช้ที่ดิน การวางผังเมืองและผังภูมิภาค โดยนักจัดการทางภูมิศาสตร์ยังเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งมีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต และยังสามารถทำงานได้ในหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เช่น ภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมที่จะพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ ของนิสิตในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้มีองค์ความรู้จากการศึกษาวิชาด้านภูมิศาสตร์ เพื่อนำไปพัฒนาและจัดการกับทรัพยากร ซึ่งตอบสนองความต้องการของมนุษย์ในระดับต่างๆ ต่อไป